ปิกาปิกา
จ้าพ่อ
<laughs> เฮ้ยคนที่สองว่ะไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียกูเล่นก่อนแกโอ้ยไม่เล่น เฮีย
เฮ้ยกูมาว่ะเพื่อน
ไอ้เฮียได้เด้งไหลฟ้าเฉยเลย
เอ้ยกูเนี่ยมัน เก่งจริงๆมึงใครก็ไม่รู้ขึ้นไปดิไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียปิกาจูเย็กวะเนี่ย ไอ้เฮียนี่หลอนแน่นอนรอสัตว์หลอกกู
คิดเป็นไหนอ่ะ
โอ้โหนั่นไง
<laughs>
กูบอกแล้วปิกาจูเอ็กไอ้เฮียเอ้ย กูเด็กโง่ๆเล่นกับมึงกันนะเว้ย
เฮ้ยกูก็จัดไม่เป็นนี่กูมั่วเนี่ย
อย่ามันคือ deck meta ไอ้เหี้ยมันคือ deck meta
แต่เด็กกูไม่ครบไง
นี่หมอบเข้าไป
หมอบเก่งจังวะ
อุ้ยมึงได้การ์ดทองด้วยมึงโชคดีจังเลยวะ
ศาสตราจารย์ช่วยผมหน่อย
สัตว์จัดชน
ปึ๊บ ปึ๊บไม่ได้โปเกมอนเลย <laughs> อ่ะ ปึ๊บนี่ได้ขึ้นมือครับ
โปเกบอล
โปเกบอลมีอีกโปเกบอลได้ขึ้นมือมา
ไอสัตว์เจ๊เจ
เย้ ไปปิกาจูแล้วขอติดพลังงานให้กับปิกากจู
โอ้ยมันตี90ไปเหี้ยโคตรแรง
จบ turn จ้าเฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
กายล่าง แล้วก็จบ turn
เอ้า
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยบนมือกูไม่มีไอ้เหี้ยเลย
ตีวะ
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าพร้อมจะตายหรือยังไอ้เฮียมือ
แม่งตีแรงเกินไอ้เหี้ย 90
นี่สลับมาไอ้สัตว์
เด็กสายฟ้าไอ้เหี้ยโคตรไวเลยแบบไวชิบหาย
กลับมา ให้ปิกาจูกูตีมึงแน่
โอ้ยเหี้ยเล่น deck meta ก็ไม่บอกไอ้เหี้ย
ผมขอปิกาจู
ว้าอุ้ยไอ้สัตว์
90 แตก
แตกดิรอเหี้ย
เออจบ turn
ไปหมาน้อย
เฮ้ย มึงตีกูแค่90
เออสิเหี้ยกูได้แค่นี้แหละไอ้สัตว์เก่งสุด deck กูเนี่ยหมาเนี่ยไอ้เหี้ย จัวการ
เฮ้ย เข้ามอน เฮ้ยไอ้เหี้ยหมาเหี้ยนี่มาแล้ว
กูจะแพ้แม่ง
เฮ้ยอย่ากูดิ
ไอ้เหี้ยมันวิวเน่าจริง
เอ้าโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ทันเล่นเลยสัตว์เอ้ยจะรีบยอมทำไม
โอ้ ได้เลย
มึงจะทำอะไรกูเนี่ย
ไม่ทำอะไรไอ้เหี้ยกูหยิบเป็น deck เรื่อยๆแหละหยิบมั่วไอ้เหี้ยกูจัดไปหลาย deck
เอามาดิ
มากด
มาดิ
มาเลยครับ
มาดิครับ แล้วเมื่อไหร่จะมาครับ
ในกูกะโหลกอะ
เฮ้ยคนแรกเฮ้ยแม่งเอ้ยทำไมวะ
ไอสัตว์แม่งเป็น deck ไอ้เหี้ย ไอ้ห่าเอ้ยไอ้เหี้ยเป็น deck หาพ่อมึงอะ
ก็ทำไมอะครับ
ว้า
จบเถิดครับ มาดิไอ้เหี้ย
โอ้ย deck แกร้อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย meta อีกแล้ว
ไม่หรอกคิดเองหนุ่ม
โอ้ย โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งโอ้โหมึงเอาเพชรจากไหนวะเนี่ย
โปเกบอล
อ๋อ เหี้ยไปหาเพชรจากไหนน่ะไอ้สัตว์เกินไป
มา คิดไปเองมึงคิดไปเอง
เหี้ย โอ้โห meta แล้วไอ้เหี้ย
คิดไปเองนะ
โคงานแน่นอนโอ้โหเกินอุ้ยมิสตี้ว่ะมา
โอ้
ลงดีปะ ไอ้ขวยเอ้ยก้อย กูมีใบเหี้ยเนี่ยใบหนึ่งเหมือนกันกูพูดเลยแม่ง
ไอ้เหี้ยไม่เคยได้หัวเลยสัตว์เอ้ยกูจะมาใหม่วะเนี่ยคาซึมิเนี่ย
เฮ้ยแต่เวลามันจะมามันก็มาเยอะเลยนะไฮฟี่ไอ้เหี้ยแต่ถ้าไม่มากู
กูไม่เคยมาเกินลูกเดียวเลยกูได้แค่ลูกเดียวตลอดเลย ตีกูซะ
ตีไปสะท้อนมาไม่สนไอ้เหี้ย
อืม ถอนไป
เออ
เออ
นี่กูเอาเด็กมีมาเล่นกับมึงเลยเนี่ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ยหิว
ย โอ้ยเหี้ย potion ด้วยไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยฮิวมังกรไอ้สัตว์เด็กเหี้ยจริง
เอ้า
โอ้ยโอ้ยเหี้ย
<laughs>
ได้รอบหน้ากู meta เล่นบ้างไอ้สัตว์
ไม่ได้มีตานะครับคิดเองว่า
เหี้ย โอ้ยกูต้องเอานกต้นหอมวางไปเรื่อย
ทำไมวะ
ๆเราต้องอย่าไปหยอง เรามันมาเก่งแค่ไหนเราไม่สนเนี่ยเราตีหน้าพ่อไม่สนหน้าแม่แม่งตีแม่งอย่างเดียว
ตีกูซะ
ตีแล้วก็เด้งกลับมา
เออ เออ
I'm gonna fucking die
ดอเรื่องของฉัน
โอ้ยเหี้ยกูจะไปชนะมันวะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะเด็กแกระดอเป็นเด็กยื้อแต่กูต้องติดพลังงานให้ครบไงกูถึงจะนี่กูถึงจะพลังอ่ะ
นี่กูฮิวเข้าไปแบบฮิวแบบเท่ๆตีมึงกูได้ไม่ตายไงไอ้เหี้ย
เพื่ออะไร อ่ะย้อนกลับไป
โอ้ เดียไม่ตายสัตว์
เออ
เหลือ20
เหลือให้มันทำไมวะ
ความเท่
อืม
ไอสัตว์แม่งลงเก๊กคงอากูตายมั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอกกลัวตัวนี้ลงแทน
ไม่เก๊กคงอาร่างสามไงไอ้เหี้ยมันทำ damage ได้ปะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองของการ์ดบ้างดิ
เราวัดดวงวัดดวงเลย
เฮ้ย
ต้องวัดดวงไอ้เหี้ยไม่วัดดวงไม่ได้แล้วต้องวัดดวงต้องวัดดวง
ทำไรวะสัตว์ อ้าว
จัดเข้าไปลูก เอาให้มันรู้ว่าเราดวงของแท้โอ้ไม่แท้เลยไอ้เหี้ย
ทำไรอ่ะ
ของแท้อยู่แท้อยู่
เออไม่แท้ว่ะ
แป้ง ได้อยู่ได้อยู่พลังไอ้เหี้ยเราต้องวัดดวงเดียว
อ๋อติด
เออวัดดวง
เอ้ยตาหน้ากูจะตายแล้วเอ้ย กูจะตายแล้ว
เหี้ยกระโดด
อ๋อ พลังงานไม่พอทำไงดีครับตีไม่ได้
ตัวใหญ่ ไอ้เหี้ย ตัวแม่งใหญ่เกินไอ้เหี้ย
จบเทิร์นก่อน
ตัวไหนเราเป็นเด็กเสี่ยงดวงเราก็ต้องเสี่ยงดวงให้เต็มที่ใช่ไหม
ลองดู
เออไอ้เหี้ยก็ต้องร้องไงไอ้เหี้ย นะสลับตัวหน่อย
เอาเพื่ออะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึง180มึงเยอะเกินนี้เหี้ยตีไม่ตายไอ้เหี้ย ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
เออเปลี่ยนมา
ดวง โอ้ยเหี้ยดวงไม่มาไอ้ควาย
แต่มึงก็ตีกูตาย
ไม่ตายเหี้ย80อ๋อมันเด้งกลับ อ๋ออ๋อเจ็บหำไอ้เหี้ย หำระเบิดหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ติด เฮ้ย
ติดหี
มาคอยคิง
โอ้ยเหี้ยเบต้าไอ้สัสโอ้
มา
ไอ้เหี้ยเด็กเบต้าไอ้สัส
เต็มตัวตายเยี่ยมือ
อีได้รอบหน้ากลัวบ้างไอ้สัสเดี๋ยวมึงรู้
ทำอะไรกูไม่ได้หรอก้
โอ ย
ตีแม่งเฮีย
เออ140โคตรแรงเลยว่ะไอ้เหี้ยแรงชิบหาย
พลังงานกูหายนะเว้ย
โอ้ยเหี้ยมันแรนดอมไอ้เหี้ยถ้ามึงโชคดีของกูก็หายไอ้สัส
ของมึงไม่หายของมึงตายไปแล้วเฮ้ย
กูทำไงกับมันดีวะเนี่ย
มึงทำอะไรวะตัวอะไรวะ
มาชาโดโอ้โหไอ้เหี้ยกู
ทำอะไรได้ครับ skill
ยังทำอะไรไม่ได้ กูจะเอาอะไรกับแม่งดีวะเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เราต้องหลบ
<laughs>
เราต้องเปลี่ยนตัว
เพื่ออะไร มานี่มา
ไอ้เหี้ย เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวที่อะไรที่นี่กดยอมแพ้ไอ้สัตว์ <laughs>
<laughs> สู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยโอ้ยสัตว์
ไอ้เหี้ย กูเห็นจอแม่งไอ้กูเห็นเด็กกูหายไปกูรู้เลยไอ้เหี้ยนี่กดยอมแพ้
โอ้